สวัสดีค่ะทุกคนจากหลายคอมเมนต์เลยนะคะ ก็อยากให้ครูสอนวิธีการอ่าน tab กีตาร์นะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาสอนถึงขั้นตอน basic นะคะ ในการอ่าน tab กีตาร์ให้เลย วันนี้นะครูก็เลยมายกตัวอย่างจากเพลงง่าย ๆนะคะ ให้เราฝึกอ่านและฝึกเล่นไปพร้อมๆกันนะคะ โดยที่ครูจะยกตัวอย่างจากเพลง Happy Birthday นะคะ ก่อนอื่นเราก็จะต้องมารู้จักส่วนประกอบของ tab กันก่อนนะ อันแรกเลยนะคะก็คือเส้นแนวนอนทั้งหมด หก เส้นนะคะ โดยที่เส้นบนสุดจะแทนสายกีตาร์สายที่หนึ่งนะ แล้วก็เส้นล่างสุดของ tab แบบนี้จะแทนสายกีตาร์สายที่หกนะคะ ส่วนประกอบอันที่สองเลยก็คือตัวเลข ตัวเลขเนี่ยค่ะเขาจะเอาไว้บอกเลยนะคะว่ามือซ้ายของเราจะต้องไปกดที่ fret ที่เท่าไหร่ ในกรณีที่เป็นเลขหนึ่งก็เราก็ต้องเอามือซ้ายไปกดบริเวณ fret ที่หนึ่งก็คือแถวๆนี้ แล้วก็เลขสองเนี่ยก็คือเอานิ้วเนี่ยค่ะไปกดใน fret ที่สองของกีตาร์นะคะ แต่คราวนี้ถ้ามันเป็นเลขศูนย์นะคะก็หมายความว่าให้เราดีดสายเปล่านะ โดยวิธีการเขียน tab เนี่ยค่ะเขาก็คือการเอาตัวเลขนะคะไปวางไว้ที่สายที่ต้องการให้เราดีดหรือให้เรากดนั่นเองนะอ่ะคราวนี้ค่ะเดี๋ยวครูจะมายกตัวอย่างจากเพลง Happy Birthday นะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะมาสอนทีละท่อนเลยว่ามีวิธีการอ่านแล้วก็วิธีการเล่นออกมายังไง แต่ว่าตอนนี้ลองไปฟังก่อนนะว่าเสียงจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ลองมาดูกันนะคะ ทีละท่อนเลยนะ อันแรกเลยเขาจะเขียนว่า ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ เห็นไหมคะทุกคนเลขตรงนี้นะ อย่าลืมนะเลขเอาไว้บอกใช่ไหมคะว่าให้เรากดที่ fret ที่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ คราวนี้เลข ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ เนี่ยค่ะเขาวางอยู่ในตำแหน่งที่อยู่สายที่สาม ดังนั้นไอ้เลข ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ เนี่ยค่ะเราก็จะต้องดีดนะคะ ดีดมือขวาในสายที่สาม แล้วก็กดในสายที่สามนะ ศูนย์ ก็คือสายเปล่าสายที่สามใช่ไหมคะ ศูนย์ ศูนย์ สอง เฟสที่สองสายที่สาม แล้วก็ศูนย์สายเปล่าสายที่สามนะ ต่อไปนะคะ หนึ่ง ศูนย์ ตัวนี้จะอยู่ในสายที่สองใช่ไหมคะ อ่า ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ หนึ่ง แล้วก็ศูนย์ ตรงนี้จะอยู่ในสายที่สองเลยนะ ท่อนถัดไปนะคะก็จะเป็น ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ เหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้ก็จะวางไว้ที่สายที่สาม ก็จะได้เป็นแบบนี้ ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ทั้งหมดนี้อยู่ในสายที่สามหมดเลยนะ ต่อไปค่ะ สาม หนึ่ง ตรงนี้จะอยู่ในสายที่สอง ก็เอานิ้วไว้กดที่สายที่สองนะ เฟสที่สาม แล้วก็หนึ่ง ท่อนถัดไปนะคะศูนย์ ศูนย์ตรงนี้ก็สายที่สามอีกแล้วใช่ไหมสายเปล่านะคะศูนย์ ศูนย์โดยที่สามตรงนี้นะคะจะอยู่ในสายที่หนึ่งเฟสที่สามใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ศูนย์ ในสายที่หนึ่งสายเปล่าหนึ่งในสายที่สองนะคะแล้วก็สายเปล่าสายที่สอง สายที่สามเฟสที่สอง ตัวนี้คือหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ในสายที่หนึ่งใช่ไหมคะ ตรงนี้อยู่ในสายที่สองหมดเลยคือหนึ่ง สาม หนึ่ง พอเราเล่นรวมกันนะคะก็จะได้เป็นแบบนี้